Let's sing a song full of hope, full of pain. Why don't you
สวัสดีครับ ในวิดีโอนี้เราจะมาสอนวิธีการเปิดปิด CT ของ Sofar 3.3K และ 6K กันนะครับ มาเริ่มกันที่ตัว 3.3K กันเลย
They don't fade away. So when I'm
อันนี้ก็จะเป็น Sofar 3K นะครับ และวิธีต่อกันย้อนนะครับ นี่เราจะเห็นได้ว่า มันจะเป็นพอร์ตนะครับอย่างแรกเลยให้เราขันออกก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะต่อ CT ก่อนนะ หลังจากที่เราขันออกมาแล้วนะครับ ลักษณะภายในก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับ มี USB DRMS RS485 แล้วก็ CT นะครับ โดยวันนี้เราจะใช้ CT นะครับ เพราะว่าเป็นการต่อกันย้อนนั่นเองนะครับ ส่วนตัวพอร์ตหรือว่าตัว terminal ที่เราจะใช้นะครับ นี่มันก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับนี่ โดยเราต้องทำการบากออกนะครับ บากตรงที่มันเป็นคล้ายๆกับตัวล็อกนะครับ ที่อยู่ตรงนี้ เพราะว่าเราจะต้องเข้าไปที่หัวสุดท้ายสีดำนะครับ สีดำมันจะเป็นตัวล็อกตัวหนึ่งแล้วก็ไม่มีตัวล็อกตัวหนึ่งนะครับนี่ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องบากออกหนึ่งตัวนะครับหนึ่งข้าง โดยเป็นตัวไหนนะครับ เราก็เอามาเทียบดูนะครับ ถ้าเป็นการเสียบเข้านะครับเป็นการเสียบเข้าลักษณะนี้นะครับนี่ ถ้าเสียบปกติตรงนี้นะครับนี่ ฟึบ ก็ทำการเทียบดูนะครับ โดยเราจะต้องบากตัวที่เป็น TX ลบนะครับ ถึงจะเข้าไปได้นะครับ TX ลบ และนี่นะครับ ผมทำการบากออกแล้วนะครับนี่ TX ลบนี่เป็นลักษณะนี้เลยนะครับ ถ้าผมทำการเสียบเข้าไปนะครับ ก็เสียบเข้าไปได้ เป็นฟึบเสียบเข้าไปได้แล้วนะครับนี่ ต่อไปนะครับให้เราเอา CT เข้ามาต่อกับตัวพอร์ตต่อนะครับ หรือว่า terminal ตัวนี้เลยนะครับ ตอนนี้ผมก็ทำการไขเรียบร้อยแล้วนะครับ ไขควงค่อนข้างที่จะต้องใช้เล็กมากเลยนะครับ ประมาณนี้ โอเคนะครับ หลังจากที่เราได้แล้วนะครับ ก็ให้เราเสียบเข้าไปเลยนะครับนี่โอเคนะครับคล้องเข้าไป ที่สายลายของ ไฟบ้านนะครับ โดยต้องไปคล้องที่สายลาย ที่เบรกเกอร์ ทางไฟเข้านะครับ ทางไฟการไฟฟ้าเข้ามาที่บ้านนะครับ แล้วก็หันลูกศรเนี่ยเข้ามาที่บ้านนะครับ สายลายแล้วก็คล้องเข้าไป หันลูกศรเข้ามาที่บ้านนะครับ ผมก็ทำการต่อไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็เปิดเครื่อง
Close to the sun.
เราก็ทำการรอประมาณ 120 วิหรือประมาณ 2 นาทีนะครับ ก็แล้วแต่เครื่องนะครับ โอเคนะครับ หลังจากที่เราเปิดเครื่องติดแล้วนะครับ ก็ให้เรากด Enter ค้างนะครับ เพื่อเข้าไปตั้งค่า CT นะครับ แล้วกด Enter เข้าไปอีกครั้งหนึ่งนะครับ จากนั้นนะครับเลื่อนเข้าไปที่โหมดที่ 17 นะครับ หลังจากมาที่โหมดที่ 17 แล้วนะครับ ให้เรากด Enter เข้าไป Password ก็ 0001 นะครับ แล้วกด Enter นะครับ มันจะขึ้นว่า set reflux นะครับแล้วกด Enter เข้าไปนะครับ กด Enter อีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วมันก็จะตั้งให้เรานะครับ ว่าให้เราเนี่ยจะจำกัดกระแสกำลังวัตต์ที่เท่าไหร่นะครับ ถ้าจำกัดเป็น0หมดเลยนะครับ ก็คือการ ปิดกันย้อนเลยนะครับ ทำให้มันกันย้อนเต็มรูปแบบเลยนะครับ สังเกตว่าตอนนี้นะครับ จะสังเกตได้ว่าตอนนี้เนี่ยมิเตอร์กำลังหมุน กันหมุนย้อนไปเร็วมากเลยนะครับ ก็ผมจะจำกัด0หมดเลยนะครับ ปึ๊บ success นะครับ ตอนนี้ก็จะหยุดหมุนย้อนแล้วนะครับ หยุดนิ่งเลยนะครับ แล้วถ้าผมอยากจะ อยากเปิดกันย้อนก็เปิดเหมือนเดิมนะครับ กดเข้าไป enter ใส่ password นะครับ enter enter แล้วก็ เท่ากับปริมาณตัวเครื่องก็คือ 3.3 คีย์นะครับเอาเป็น 3 คีย์ปึ๊บ ปึ๊บ เจ้าตัวของ มิเตอร์ก็จะหมุนย้อนแล้วนะครับ ก็มีแค่เท่านี้นะครับสำหรับวิธีการเปิดปิดกันย้อนนะครับของตัว 3K นะครับ แล้วถ้าหากเราเปิดกันย้อนแล้วนะครับ แต่ว่า มิเตอร์ไม่หยุดหมุนย้อนให้เรานะครับ ก็ให้เราเนี่ยลอง ตรวจสอบ CT นะครับ ว่าเราหันถูกด้านไหมหรือว่าคล้องถูกสายหรือเปล่านะครับ บางทีเราอาจจะคล้องสายลายแต่ตัวของปลั๊กไฟของเรานะครับ สลับขั้วกันนะครับ เราไปขันลายกับนิวตันสลับกันนะครับ ก็ถ้าเราคล้องไม่ติดแล้วก็กันย้อนยังย้อนอยู่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นโซฟา 6K นะครับ แล้วการต่อ CT นะครับ ตัวนี้จะมีพอร์ตเป็นลักษณะแบบนี้นะครับนี่ ส่วนนี้ก็จะเป็นพอร์ตของการต่อ CT นะครับ มันจะเป็น มีปลั๊กอินมาให้แบบนี้นะครับ เป็นปลอก ครอบนะครับ ก็จะเขียนว่าคอมด้านล่าง ข้างในก็จะเป็นมีแท่งเหล็กนะครับ เรียงตัว ส่วนวิธีการใส่ CT นั้นนะครับ มันจะมี เป็นรูไม่ให้เราต่อเยอะๆนะครับ ให้เรามาเปิดดูที่คู่มือนะครับ ในคู่มือนะครับ ให้เรามาดูตรงนี้ เปิดมา หน้าแถวๆกลางๆนะครับ เราจะเห็นได้ว่า CT เนี่ยให้ต่อช่องที่ 15 และ 16 ครับ 15 จะเป็นสายบวก 16 จะเป็นสายลบนะครับ ช่อง 15 และช่อง 16 นะครับ มันจะมีบอกนะครับว่ามันเป็นช่องที่เท่าไหร่นะครับ มันจะมีเลขบอกอยู่ มันจะเป็นตัวหนังสือเล็กๆนะครับ ช่องขวาล่างสุดเลย ก็ให้เราต่อ CT เข้าไปนะครับ ตอนนี้ผมก็ต่อ CT เข้าไปที่ terminal ของมันแล้วนะครับ นี่ 15 บวก 16 ลบนะครับ ตอนต่อก็อย่าลืมใส่ตัวครอบไว้ก่อนนะครับ นี่ แท็ก ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ แล้วก็ให้เราเสียบเข้าไปนะครับ ดูช่องสล็อต ด้านบนและด้านล่างดีๆนะครับ ช่องสล็อตเนี่ยด้านล่างจะเป็น2แถวนะครับนี่ เราก็เสียบเข้าไปที่ช่อง2แถวนะครับนี่ ก็ประมาณนี้นะครับ ผมเสียบได้แหละ เสียบก็ใช้แรงในระดับหนึ่งนะครับ แล้วก็แท็ก ตอนนี้ผมก็ต่อเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ ติดเรียบร้อยแล้วนะครับ พอดีว่าตอนนี้ผมเปลี่ยน คล้องสายใหม่นะครับ เพราะว่าที่จริงตรงนี้มันเป็นลายแต่ว่าการต่อของผมนะครับ สายนี้เหมือนว่ามันจะต่อผิดนะครับ เมื่อกี้จะสังเกตได้ว่ามันไหลย้อนค่อนข้างเร็วนะครับ โดยการตั้งค่านะครับ ให้เรากดไปที่ การตั้งค่านะครับ กดค้าง กด Enter หนึ่งครั้งนะครับ กด enter ค้างนะครับ พูดขออภัยด้วยนะครับ <laughs> หลังจากนั้นนะครับ กดเลื่อนไปที่โหมดที่ 10 นะครับ โหมดนี้นะครับ กด enter เข้าไปครับ หลังจากนั้นนะครับ password คือ 0001 นะครับ แล้วก็ 1 นะครับแล้วกด enter เข้าไปค้างนะครับ มันจะเป็น disable นะครับ ให้เรากด enter ครั้งหนึ่งนะครับ ก็จะกลายเป็น enable นะครับ แล้วกด enter ค้างไว้นะครับ หลังจากนั้นนะครับ มันก็จะให้เราเซตว่าเราต้องการที่จะกันย้อนนะครับ กี่วัตต์นะครับ โดยผมจะกันย้อนทั้งหมด ป้องกันการกันย้อนทั้งหมดเลยนะครับ ก็ปรับเป็น0นะครับ ตอนนี้ยังหมุนเร็วอยู่นะครับ แล้วผมก็จะกด enter นะครับปึ๊บ ขึ้นมา success นะครับ เท่านี้ก็เสร็จแล้วนะครับ แต่ถ้าผมต้องการให้มันย้อนเนี่ยก็ตั้งค่าใหม่นะครับ ก็ไปปรับให้มันเป็นเท่ากับตัวของกำลังเครื่องนะครับ ไปปึ๊บ หรือจะกดง่ายๆคือ disable ก็ได้นะครับ กดขึ้นไปด้านบนหนึ่งครั้งนะครับปึ๊บ มันก็จะกลายเป็น disable นะครับ แล้วกด enter ปึ๊บ ก็จะขึ้น success นะครับ มันก็จะไม่กันย้อนแล้วหรือถ้าเราอยากจะให้มันย้อนเท่าไหร่เท่าไหร่เราก็ตั้งค่าเป็น enable แล้วก็ไปตั้งค่าได้นะครับ ว่าเราอยากจะให้มันย้อนกี่วัตต์นะครับ ก็มีประมาณนี้นะครับสำหรับการตั้งกันย้อนของตัว 6K นะครับ โซฟา
สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงแค่เท่านี้นะครับ ขอบคุณที่รับชม ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ หากท่านใดสนใจอุปกรณ์โซล่าเซลล์ถูกดีมีคุณภาพสามารถติดต่อได้ผ่านช่องทางนี้ได้เลยนะครับ
Afraid everything will change, you and I jumping off the edge. They say dreamers never die. So come and fly, come and fly, come and fly away with me.